ซุปไป <laughs> อะไรวะซุปไป อ๋ออ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้วเมื่อกี้สั่ง อ่าเบอร์เกอร์ ซุปเปอร์เบอร์เกอร์ไก่ spicy นะฮะซุปไปอ๋อเข้าใจละ เออ นี่นะฮะสั่งมาจากร้านสเต็ก ลุงใหญ่ชื่ออะไรวะลืมละอ้าวช่างแม่งแล้ว เออ อยากกินมาตั้งนานแล้วมันเป็นร้านที่สั่งได้เฉพาะตอนที่มี ปกติสั่งแค่เฉพาะตอนที่อ่ามีคนละครึ่งนะฮะแต่ว่าวันนี้ผมอยากกินไงก็เลยเสียเงินนิดหน่อยแต่ จะได้กินแล้วนะฮะ ขอกินหน่อยแล้วกันหิวละ โฟกัสสิวะ โอเคไม่โฟกัสว้าว เชี่ยลืมวันแป๊บ สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่อ่าสี่มีนาคมนะฮะก็เมื่อกี้ก็สั่งเบอร์เกอร์มากินนะฮะจากร้าน สเต็กลุงหยิกเออลุงหยิกไม่ใช่ลุงใหญ่เมื่อกี้พูดลุงใหญ่มั่วแล้วอ่ะก็กินมาเรียบร้อยนะฮะวันนี้ก็ไม่ได้ออกไปไหนนะฮะเพราะว่าอ่าวันเสาร์ไงไม่มีเรียนไม่มีอะไรนะฮะก็นั่งเล่นคอมผมอยู่นั่นแหละเอ่อเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้อะไรอ่ะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะไปพรุ่งนี้ไปเดี๋ยวกลับไปสมุทรสงครามนะฮะกลับไปบ้านยายเพราะว่าเดี๋ยว อ่าจะไปงานทำบุญบ้านของญาตินะฮะก็อยู่ใกล้ๆบ้านยายก็แหละก็เดี๋ยวแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปตอนเจ็ดโมงครึ่งนะฮะอืม นี่ก็ผมก็กำลังจะนอนแล้วผมอาบน้ำเรียบร้อยแต่งตัวเรียบร้อยนอนเรียบร้อยสระผมเรียบร้อยนะฮะสะอาดพร้อมที่จะไปข้างนอกนะฮะแล้วนี้เดี๋ยวผม ที่นอนมึงรกเอ่ออะไรเดี๋ยวผม อ่าเปลี่ยนผ้าปูที่นอนกันนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้เปลี่ยนหลายวันแล้ว <laughs> เออ ก็ใช้เวลานี้เอามาถ่าย vlog ด้วยเลยนะฮะจะได้ไม่เสียเวลามากผมจะได้นอนเร็วๆนะฮะเนี่ย เพิ่งจะเป่าผมเมื่อกี้เนี่ย ที่นอนรกอะไรเลยวันนี้ไม่ได้ วันนี้ไม่ได้พับผ้าปูที่นอนเหมือนปกตินะฮะขี้เกียจนะฮะบางทีมันก็ขี้เกียจนะฮะ โอ้ย รกเลยนะฮะเออ ไอ้ตรงนี้ก็ไม่ค่อยจะ อ่า พวก พวกเสื้อตรงนี้ก็ไม่ค่อยจะ พับเรียบร้อยเหมือนตอนตอนที่ทำคราวก่อนแล้วนะ <laughs> เอ้ยจะให้มาพับตลอดนะ <laughs> นี่ไม่ใช่วิธีของผมนะฮะเอ้ยเก็บของมาเก็บของเก็บของ เอ่อวันนี้ก็ สังเกตเพิ่งจะสังเกตเห็นนะ Twitter มันทักมาบอกว่า เออเวลาเวลาจะเออเวลาอะไรอะ เวลาจะมันเรียกอะไรวะ เวลาจะ login เข้าไปใน account อะไรแบบเนี้ยฮะมันจะ ถ้าบางบางทีจะตั้งไว้ใช่ไหมแบบการอนุมัติแบบสองเงื่อนไขอะเพื่อแบบอ่า อ่าเพื่อที่แบบต้องใส่รหัสสองรอบเพื่อความปลอดภัยนะฮะเอ่อปกติผมใน account Twitter อะผมจะตั้งไว้แบบอะไร ผมจะตั้งไว้แบบ ตั้งไว้แบบให้แบบส่ง message ส่งโค้ดมาในเอ่อในอีเมลโทรศัพท์นะฮะในเมลโทรศัพท์นะฮะอ่าแล้วนี่มันรู้สึกมันเพิ่งจะบอกมาว่า <laughs> ฟีเจอร์นั้นจะใช้ใช้ไม่ได้แล้วสำหรับคนที่ไม่มี Twitter Blue นะฮะก็คือถ้าเกิดจะใช้ฟีเจอร์ เอ่อฟีเจอร์การอนุมัติสองเงื่อนไขแบบใช้โทรศัพท์แบบในโทรศัพท์ส่งส่งเมลในโทรศัพท์อะไรแบบเนี้ย <laughs> ต้องซื้อ Twitter นะฮะต้องจ่ายเงินเพื่อมี Twitter Blue นะฮะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะว่า ทำไมนะฮะ <laughs> ก็เลยผมก็ต้องนั่งมานั่งเปลี่ยนไอ้การอนุมัติส่งเงื่อนไขเป็นแบบอื่นแทนก็เลยต้องใช้พวกพวกแอปอะพวกแอปที่เขาสร้างมาไว้สำหรับเอ่อทำพวกนี้นะฮะอีกเหี้ยโคตรเยอะๆเลยนั่นแหละก็ผมมี account เยอะไงผมก็เลยต้องนั่งนั่งทำอยู่สักพักหนึ่งอะแต่ว่าก็ทำเรียบร้อยเปลี่ยนเรียบร้อยนะฮะก็ไม่มีปัญหาอะไรละ แต่ผมก็งงกันว่าทำไมทำไมทำไมเขาต้องเปลี่ยนให้เป็นฟีเจอร์นั้นให้เป็นเอ่อสำหรับต้องคนจ่ายเงินด้วยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคือคุณท่านอีลอนมัสก์นี่เขา เขาต้องการเงินกัน <laughs> หรือหรือไงก็แบบ เอ้ย แม่งเอ้ยเออแม่งคือแบบ แล้วแบบมันแก้ง่ายมากเลยก็แค่เปลี่ยนวิธีการอนุมัติสองเงื่อนไขไม่รู้มึงจะ เออ ก็ไม่เข้าใจอีลอนมัสก์ของเขาเขาเหมือนกันนะฮะเอ่อตั้งแต่เข้ามาเป็นประธานบริษัท Twitter มันก็มีการตัดสินใจที่ผมไม่เข้าใจนะฮะว่าใช่มนุษย์คิดหรือเปล่านะฮะแต่นั่นแหละไอ้เหี้ยมึงสามารถสร้างจรวดเพื่อไปเพื่อไปดาวพุธได้ใช่ไหมดาวพุธหรือดาวอังคารนะเออคนจรวดเพื่อเพื่อไปต่างดาวได้มึงสามารถสร้างรถที่ขับเองได้พวกเทสลาเทสลงเทสเล่อะไรอย่างงี้มึงมา run มึงมามึงมาเป็นเจ้าของ Twitter แล้วมึง มึงมึงคิดแบบอัปเดตให้มันดีๆไม่ได้ไงวะ แต่ว่าเรื่องบนอีลอนมัสก์ก็เอาไว้แชร์ในนี้แล้วกันเอ่อ เนี่ยแล้วแกเดี๋ยวเนี่ยผ้าปูที่นอนกันผ้าปูที่นอน อันนี้ใช้มาหลายวันละอยากเปลี่ยนเป็นอันสีน้ำเงินนะฮะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่า เออรู้รู้ไหมครับว่าผมถ่าย <laughs> vlog ตอนผมเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเพื่ออะไร มันเป็นเพราะว่าอ่า vlog ช่วงนี้มันแบบมันซ้ำๆกันไงมันไม่ค่อยจะมีอะไรแปลกใหม่นิดหน่อยนะเพราะว่าผมไม่ค่อยออกไปไหนไงเออ พอไม่ได้ออกไปไหนก็เลย ไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายนะไอ้เหี้ยผ้าปูที่นอนกูอยู่ไหนวะ มันอยู่ในเนี้ยมันอยู่มันอยู่ในไหนสักที่นึงอะโอ้ย ข้อเสียของการไม่ไม่จัด ข้อเสียของการไม่พับผ้านะฮะเอาไอ้สัตว์หาไม่เจออ๋อเจอละ <laughs> ข้อเสียของการไม่พับผ้านะฮะมันจะทำให้หาผ้าไม่เจอนะฮะเลย นั่นแหละเจอละเดี๋ยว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 โอ้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานบุญบ้านเนาะงานบุญบ้านของญาติคนหนึ่ง เอ่อ บ้านใหม่นี่เขาก็อยู่ใน อยู่ใกล้ๆแหละอยู่ที่อะไรนะ แบบที่บ้านยายอ่ะมันมันมันจะมันสามารถเข้าไปลึกในซอยได้อีกนะฮะก็เดี๋ยวก็เข้าไปในในซอยนั่นแหละก็บ้านก็อยู่สุดซอยนั่นนะฮะเออ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมผมต้องไปด้วย <laughs> ญาติคนนี้ผมก็ไม่ค่อยจะ สนิทไม่ค่อยอะไรมากมายขนาดนั้นแต่ แต่ก็ต้องลากผมไปด้วยแม่เอาจริงถ้าแม่กับลุงโจจะไปก็ไปกันเนี่ยผมอยู่ร้านนี่ก็ได้ไม่ได้ไม่ ไปก็ไม่ได้ค้างคืน เออมันดันมันลากไปด้วยมันตื่นเช้าอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยบางทีผมผมก็ไม่ค่อยชอบหรอกนะฮะการไปพวกงานเอ่อ งานนี่ไปเจอญาติเยอะอะไรแบบแต่ว่าก็ชอบถามนู่นถามนี่เยอะแยะไงแบบมึงถามกูทำไมอะแบบอะไรอะบางทีก็ถามว่าเรียนเป็นไงมั่งเรียนเป็นไงมั่งอายุเท่าไหร่แล้วเอ่อตัวโตนั่นเนี่ยเออแล้วยี่ดูอ้วนขึ้นนะเนี่ยมึงจะพูดทำไมวะแบบบางทีพอไปเจอคนใหม่ก็ต้องแบบทำเป็นมีมารยาทดีต้องพูดนู่นพูดนี่เออ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะผมก็เลยไม่อยากจะไปแม่งต้องตื่นเช้าอีกแม่งเอ้ย ไม่ค่อยชอบแล้วนะฮะเพราะจริงๆผมก็ไม่ค่อยสนิทกับญาติอะไรเยอะหรอกตอนตอนเด็กๆอ่ะตอนเด็กๆผมก็มันก็เป็นเด็กไงผมก็เลย คุยกับญาติอะไรพวกนี้เยอะแต่สมัยนี้ผมไม่ได้คุยอะไรแล้วผมไปนู่นผมก็เอาแต่นั่งเล่นโทรศัพท์เอาจริงๆอ่ะ <laughs> บ้าบอ นี่ก็ยังเหลืองานที่ต้องเขียน essay ส่งวันจันทร์ตอนเที่ยงคืนอีกนะก็ อืม เอาเถอะเดี๋ยว ไปทำวันจันทร์ก็ได้มันไม่ได้เขียนอะไรยากมากนะฮะนี่ก็เปลี่ยนผ้าปูที่นอนเรียบร้อยเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนยังไงดีวะ ก็เดี๋ยวต้องจัดที่นอนนะครับ อืมนี่ก็บ่นนู่นบ่นนี่อยู่เยอะแยะเลยเนี่ย <laughs> เออ แต่ธรรมดานะฮะผมเป็นคนที่มีเรื่องบ่นเยอะผมไม่ใช่คนเข้าสังคมอะไรแบบเนี้ยผมก็เลยไม่ค่อยชอบเข้าสังคมนะฮะ ฟังดูก็น่าจะง่ายๆอยู่นะฮะเออ แบบเพราะว่าเวลาไปงานพวกเนี้ยมันมีแต่พวกคนแก่ๆพวกญาติอะไรที่ ผมไม่ค่อยจะอะไรมากนักมายมากมายนะฮะผมไปผมก็อยากเล่นแต่โทรศัพท์อะพวกเด็กๆอะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยมี เวลาผมกับว่าพวกเพื่อนอะไรอะพวกเพื่อนที่โรงเรียนมัธยมโรงเรียนประถมอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่ญาติผมกันไงมันก็ไม่มางานพวกนี้กันเนี่ยมันไม่รู้มันอยู่ไหนกันเนี่ยจริงๆส่วนใหญ่ <laughs> เออไม่ค่อยได้เปิด Facebook นะฮะ น่าจะอัปเดตว่าใน Facebook อะไรอย่างนี้แหละแต่ก็ไม่ผมไม่ได้ค่อยได้ใช้ Facebook ไงเออก็มีแหละ <laughs> แต่ว่าโพสต์ครั้งสุดท้ายกี่ปีแล้วไม่รู้ <laughs> อืม นานแล้วแหละนะ <laughs> เอ้ยผมนี่ก็นะ ไม่ค่อยจะคอนแทคใครเท่าไหร่เลยนะ บ้าบอ โอ้ยโคตรง่วงเลยคุณเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ง่วงอีกเอ้ยต้องตื่นเช้าอืม ไม่ไปได้ไหมวะไม่อยากไปเลยอ่ะเอ้ยแต่ไปก็ได้จะถ่ายให้ดูจะได้ถ่ายบ้านใหม่ให้ดูด้วย <laughs> vlog จะได้มีอะไรแตกต่างนิดหน่อยนะฮะ อืม เออเออเออมันจะได้ไม่อยู่ในห้องนี้ ไป ต่อนะพวกวิดีโอ vlog พวกนี้ก็จะมีบ้านใหม่ บ้านที่ทำบุญบ้านใหม่บ้านนั้นนะฮะ มันอยู่ริมน้ำด้วยแต่ถ่ายดูวิวสวยดี เออ เออ เป็นบ้านของยายทวดสมัยก่อนนะฮะแต่ว่าเป็นบ้านของยายทวดกับตายทวดสมัยก่อนนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เสียไปแล้วก็เอ่อ ก็ญาติคนอื่นเขาก็เลยซื้อไปแทนนะฮะก็นั่นแหละ ก็จะไปทำบุญบ้านแล้วกัน ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีแล้วว่าทำไมผมต้องไป <laughs> ผมไม่อยากตื่นเช้าอย่างนี้นะ ตื่นเช้า เวลาไปเรียนตื่นเช้าสุดอยู่ก็ไม่มีเรียนแปดโมงครึ่งนี่เจ็ดโมงครึ่งรุ่งเช้าเลย เออแต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่า วันที่ไปเที่ยว วันที่ไปเที่ยวเมืองกาญ ตื่นเช้านี่ตื่นหกโมงกว่านะฮะเออจำได้ว่าวันนั้นนะผมนอนชั่วโมงเดียว <laughs> ผมยังไปได้แต่พวกวันวันนี้ผมก็เลยพรุ่งนี้ผมก็ต้องทำได้เหมือนกันนะ <laughs> นอนเยอะกว่าเดิมนะฮะ อืมนอนเยอะไปก็ดี นอนน้อยมันก็ไม่ดีนะฮะเดี๋ยวเอาหนังสือวันพีซเก็บใส่ชั้นกันเดี๋ยวต้องเอาขวดพวกนี้ไป อ่า ใส่ถุงข้างนอกด้วย อืม เชื้อเข้าไปปั๊มปั๊ม โอเค เดี๋ยวนะ ทำอะไรต่อขวดโอเค ขวดจงหายไปซะ ไอ้พวกขวดพวกนี้ก็เยอะแยะนะฮะพลาสติกพลาสติกโต๊ะกูก็รกชิบหาย โอ้โหโต๊ะกูรกมากเลย มันขึ้นมันเข้าในกล้องหรือเปล่านะ <laughs> จะปิดฝาปิดขวด อืม หน้ากาก หน้ากากเยอะแยะเลยนะฮะ <laughs> ผมใส่แล้วผมไม่ได้ไปทิ้ง เออเดี๋ยวเอาไปทิ้งเลยดีกว่าแป๊บนึงมือไม่พอ ถอดออกจากสายนี้ก่อน disconnect disconnect don't connect now please later เอานี่ไปทิ้งนั่นเอาไว้ นี่ไปทิ้งไปเสร็จนี่ไปทิ้ง ทิชชู่ไปเสร็จ อ่า Lord นะฮะ Lord of the Ring ใช่ฮะ Lord of the Lord นะฮะ Lord of the ใช่เรา กูเชียร์เหนื่อย ง่วงนะผมง่วงตอนนี้ผมเริ่มง่วงชิบหายแล้วจริงๆอ่ะ อืม โอเคขยงขยับไปเรียบร้อย เดี๋ยวผมเอาของไปทิ้งข้างนอกก่อนนะฮะ ชึบ close the door ปิดประตูจงปิดประตูซะ โอเค ตอนนี้ทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อย เอาม่านลงนี่เอื้อ เอาม่านลง แล้วก็เอาม่านปิดประตูไปซะ โอเค ทุกอย่างเสร็จแล้ว รีโมทแอร์มึงไปอยู่หัวนอนนู่นไป โอเค นั่นแหละฮะ ก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการ <laughs> จัดห้องนอนเปลี่ยนผ้าปูที่นอนของผม <laughs> เออ เดี๋ยวผมนอนดีกว่านะฮะ ถ้าไงก็เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะ สวัสดีครับ